โอ เรามีวิดีโอ มีวิดีโอให้เขาดู ใจเย็นใจเย็น
คุณบอกให้ยกลำโพงมา
ใจเย็น ใจเย็นใจเย็นคดีอาญา
ไม่เกี่ยว
คดีอาญาใจเย็นใจเย็น พี่ถ่ายเลยพี่อยากถ่ายถ่ายเลย ไม่เป็นไรพี่
อยู่ตรงนี้ผมไม่ได้ผิด
ถ่ายเลยพี่
คุณมาล่อซื้อผม
ไม่ได้ล่อไม่ได้ล่อผมมีวิดีโอการถามของคุณอยู่แล้วไม่ได้ล่อ
ถามอะไรที่แฟนผม
อ่ะเจ้าหน้าที่ครับเชิญครับมีการ
เฮ้ยของผมอะไรผมซื้อมา
รู้แล้วอ่ะ ก็รู้แล้วอ่ะคุณซื้อมา
ใจเย็นใจเย็นอะไร
คุณซื้อมาผมรู้แล้ว
ใจเย็น
คุณทำผิดบริษัทผม
ออกมา
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นเอาเรียกเลยเจ้าที่มาเลยอ่ะเรียบร้อยเรียก
เอาไปเลยเก็บ ปิดประตูปิดประตูปิดประตู
เปิดฟังกัน ของผมไม่ต้องคุณมาแบบนี้ไม่ต้องบอกกัน
คนถ่ายได้ผมถ่ายได้บอก
ถ้าขายมันก็ต้องเยอะสินี่มีอันเดียว
ปิด แล้ว
ห้างไปเลย
เรียบร้อยไป
ปิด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 
อะไร
เออใช่
มาล่อซื้อมันถูก
บัตรไม่มีผมไม่เห็นบัตรนะผมไม่เห็นบัตรคุณ
เขารู้กันหมดแล้ว
คุณไม่ต้องมาเนี่ยคุณเขาถ่ายคลิป
ไปเรียก
มีวิดีโอเยอะแยะผมรู้ ผมไม่ใช่อะไร
ไปเรียกสทไปเรียกไปเลย
คนเขาเปิดฟังก็ซื้อมาเปิดฟังได้ไม่ได้มาล่อซื้อเขาอ่ะ
คุณมาล่อซื้อผมเนี่ย